มื้อนี้เพิ่นอยากไปเรียนครับ ไม่เป็นไรจัดให้ เพราะอะไรเรามีงานกลุ่มใช่ไหมลูก
ใช่
มีงานกลุ่มดีละไปซอยหมู่ไปซอยอย่าง ขึ้นรถนี่ห้ามเล่นโทรศัพท์
อือฮะ
ถ้าง่วงก็ให้นอน
อือฮะ
แต่ถ้าไม่ง่วง ต้องคุยเป็นเพื่อนแม่รอนนะ
ครับครับ
โอเค ผมเต็มที่แล้วสำหรับการเรียนของลูกเนาะ เพราะเราอยู่กับเขาได้ไม่ตลอดชีวิตหรอก วันนี้ให้ตื่นตี 5:10ครับ ถ้าเราตื่นช้าเราต้องกินให้เร็ว
นาฬิกาปลุกตึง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 
แต่งตัวให้เร็ว พร้อมยัง
ครับ
ไป วันนี้เดินทางด้วยปลอดภัยนะครับ
วัดไข่
ปลอดภัยน้องชายพี่กันเกลา ให้ดูบรรยากาศ รอบๆสักนิดนึงนะครับ ท้องฟ้ากำลังสวยเนาะ นี่คือบรรยากาศโคกหนองป่าโนนนาใหญ่นะครับ พร้อมแล้ว อย่าลืมนะลูก ห้ามดูโทรศัพท์ ต้องคุยเป็นเพื่อนแม่รอน แต่ถ้าง่วงให้นอนได้ โอเคไหม มาเข้าก่อนหน่อย